สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตาม,มตู้เลเซอร์นะครับตอนนี้ก็ยังมีพวกงานขอบข้างข,ข้างอันนี้เป็นตัวงานที่เราเตรียมเตรียมไว้เพื่อจะไปแกะสลักนะครับน,นี่ก็คือว่าเราได้ใส่ขอบข้างแล้วนะครับก็คือขอบข้างงานตัวนี้ครับตันนี้เราก็ใช้ลนไฟแล้วก็ต่อนะครับ ซึ่งท,ทุกท่านก็อาจจะเคยได้ชมไปแล้วนะครับรเดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้จะทํารูปเต็มให้ทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราทําใส่รูปข้างเสร็จแล้วเราจะนามาพ่นสีนะฮะพ่นสีทางด้านบนนี้นะครับโดยเราต้องพันไม่ให้เลอะก่อนนะครับเราต้องทำให้เรียบรอ้อยก่อนแล้วพ่นสีไว้แล้วเดี๋ยวเราจะนํานไปทําการแกะสลักขอบข้างแล้วทําการตัด นะครับเจาะเพื่อเราจะใส่งานตัวนี้ดันเข้าไปนะครับก็ค่อยมาประกอบด้วยตัวฝาหน้าลายทีแล้วลายตรงนี้เราก็จะแกะพร้อมกันเลยนะครับจริงงานขอบข้างก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็อยู่ที่เราทำพวกเข้าใจในรูปฟอร์มนะครับแล้วก็การแจกงานเท่านั้นอ,อันนี้เราก็จะเป็นการเจาะ สองเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะนำไฟงานที่เตร็จแล้วเนี่ยตัวนี้มาทำการแกะสลักนะครับนี้เราก็ต้องเจาะให้ได้ไซนี้เลยนะครับไซเดียวกับตัวชิ้นงานเดี๋ยวเราเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่หลังจากเราตัดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้ออกครับก็เอาชิ้นงานตัวนี้ใส่ ก็จะอยู่ในร่องนี้ละอย่าลืมเรื่องวัดความสูงอะไรให้เรียบร้อยนะครับปรับความสูงให้เรียบร้อยแล้ว,ลวทําการแกะสลักนะครับอย่าอยู่ในช่องนี้นะครับตามเต็งดีๆนะครับอย่าให้ขยับมากทีเราจะทําการแกะสลักตรงช่วงหัวก่อน นี้เราใช้ไฟไม่ไม,ไม่ไม่สูงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสูงเอเดี๋ยวมันอาจจะเละไปถ้ามันไม่ละเอียดก็เดี๋ยวไฟดังเพิ่ม้นอีกถ้าเราแกะสลักเสร็จแล้วเดี๋ยวแกะอีกด้านหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลยทำการจาะร้อยไปยิงของอันหนึ่งนะครับหลังจากเราแกะหัวแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาแกะของข้างนะครับของข้าง ตามขอบตัวที่เรากดตรไว้นะครับน,นี่ก็ดีเสร็จแล้วเราก็จะได้ไลายขอบประมาณนี้ปรแล้วก็เราก็จะทำการพลิกนะครับแล้วก็ทาง เดี๋ยวเราไปยิงข้างเดงยวเหมือนเดิมนะครับอันนี้หลังจากเราแกะสะลักแล้วก็จอบรูแล้วนะครับด้านหวัวตอนนี้เราก็มาแกะของทางนะครับเพื่อให้มันมีสุดท้ายลายหลายหลายเลย็หลายเกี่ยวนะครับรอบรอบตัวนะครับ ีเรียบร้อยอ่าตอนนี้ลายขอบว่าสวยงามนะครับด้านตัวทนนั้งหลายเดี๋ยวเราจะทำการตัดเลยนะครับก็เนาก็ให้มันลงพวกเลนเส้นบงอ่านี่ก็จะทำการตัดแล้วนะครับเพื่อที่ว่าเราจะล่องนี้มาใส่ตัวที่เราได้เรียวส่ยแว่นนะครับตอนนี้เราจะทำการ ยังตัดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็ลุดม,มาแล้วนะครับนี่ก็ได้มาเป็นลูกส่งงานประมาณนี้นนครับก็เราค่อยนำมาประกอบกับตัวนี้นะครับรแล้วก็ค่อยมาใส่ฝาหน้ากากนะครับแล้วก็ามาทำการใส่เรซินอีกรอบหนึง่งนะครับ เดี๋ยวดูงานที่เสร็จแล้วกันนะครับตอนนี้งานเนี่ยเราได้ใส่หมวกนะครับแล้วก็ใส่ทางด้านล่างไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอไปใส่เรซินนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการทำลายขอบก็จะยุ่งยากในการประกอบเท่านั้นเองนะครับ